Mr.alpaca
ไม่ใช่กดไม่ได้นะเนี่ยเครื่องคอมช้าเกินประมวลผลช้าเกิน
โอ้โหด่านบีเยอะเครียดว่ะ
บี
โอ้บี
ได้อยู่ได้อยู่
กูบีทต้องได้เจ็
เดี๋ยวเล่นเรสดีกว่า
ตกูโคตรตึง
เดี๋ยวกูเล่นนะ
เจ็ตโคตรตึงในด่านบี
เดี๋ยวแย่งแม่งเลยสัตว์เฮ้ย
ไม่ตลกไม่ตลก
เอาดิ เดี๋ยวกูไปเล่นตัวอื่นก็ได้
มันไม่ตลกนะไม่ตลก
ไม่ตลกครับไม่ตลก
ไม่ตลก
ไม่ตลก
ไอโด
เป็นที่อะไรคำนี้วะ
ไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลก
เสียงเหี้ยมากเลย
มึงด่าใครไอ้ด็อก
ไม่ตลกครับ เฮ้ย
เสียง
เปล่ามาถึงเสียงผมเนี่ยผมได้ยินเสียงสะท้อนมาเนี่ย
มึงไม่ต้องอ่ะกูพูดแล้วมึงบอกเสียงเฮี้ยมากเลย คนอื่นเงียบกันหมดไอ้เหี้ยพอกูพูดขึ้นมาบอกเสียงเฮี้ยมากเลย
ไม่ได้ยินเสียงจับไมค์
ตม
วันนั้นไอ้ด็อกเล่น
ใช่ เล่นด้วย
กับสาวนี่หว่าที่ว่าบอกว่าจะคิวโชว์สาวใช่ไหม
วงกันอะ
ไม่ได้พูดสักคำหนึ่งพี่สรรหาพูดออกมาอีกทุกคำสรรหาเลยบอกว่าเสียงน่ารักมากผมยังไม่ได้พูดสักคำเลยพี่พูดเองหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ตัด คำที่พี่ได้กล่าวอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ๋อเขาชื่อมิ้นมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เอ้ย จำชื่อกันได้ด้วย
ทำได้
นี่มึงแอบไปแอดเพื่อนกันหลังไมค์ใช่ไหมเนี่ย
ผมยังไม่ได้แอดเขาเลยพี่
มึงแอบแซบไว้ตัว
ไอ้ตัว
ไม่ได้แซบครับไม่ได้แซบครับ
แอบแซบกันนะ นี่มึงแอบแซบกันนะ
ไอ้ตัวเล่น Valorant ทำไมมึงต้องขอเฟซเขาด้วยวะ
เดี๋ยวพี่
<laughs>
ผมไปขอตอนไหนเนี่ย
จริงวะจริงวะเนี่ยตัว
ไม่ปิงครับไม่ปิงครับไม่ปิง
ตัวมึงแม่ง ไม่บอกจริงหรือเปล่าปิง
อ๋อได้ยินจริงหรือเปล่า
นี่กู กูบอกว่าจริงหรือเปล่า
เสียงเขาเพราะจริงเปล่า
อ๋อโทษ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  พอจริงพอจริง
จริงปะ
เพราะจริงเนี่ย
อืม
เออ
ล่าสุดก็เล่นกับพี่อะตอนนั้นแหละครั้งสุดท้ายที่ผมได้เล่นกับเขา
อ้าว
หลังจากนั้นไม่ได้เล่นอีกเลย
มึงไม่ไปขอแอดเขาหลังไมค์เหรอ
ไม่อะ
อ้าวกูมาแบบงงๆนางไม่ทำไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หลังหลังกูก็
ไปได้ดูตรงนี้ทีนี่ดูนี่แล้วก็ดูนี่คนหนึ่ง
ไอ้นาย ไอ้โดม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 ไปไอ้โดมไอ้นายอะดู
วันเอลี
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูมิดเดี๋ยวกูดูนี่
มิด มึงอะไปมึงอะไปเอ
กูอยากดูบี
เชื่อกูโดมเชื่อกู
เชื่อมึงอีกแล้วเหรอด็อก
เฮ้ยชื่อ อ่า
เอ้ยเชื่อผม
งั้นกูดูนี่ให้อ่านเดี๋ยวกูดูนี่ให้
กูไม่เชื่อได้ไหม
ไม่
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
บีไม่ต้องลูกกูดูอยู่
แล้ว เอกูล่ะและเอกูต้องการกำลังพลที่เอเว้ย
ก็ไอ้โดมไงมึงมันลงข้างล่างได้ไหมเหรอ
เออกูแบบกู
ได้ยินเสียง
พี่อะไรอะพี่
ลอง
เปิดก่อนได้เปรียบอ้อม
ลอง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 
พี่ปุ๊บผมไม่ได้เอ้ยมันว้ามาแล้วมันว้ามาแล้วพี่มันว้ามาแล้ว
หลังดีกว่า
เต็มหน้ากูเลย
บูโลบูโลไหมลุน
โอ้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 
ใจเย็นใจเย็น
พี่ไม่นะ
ไปแบบว่าสวยมากเลย
พี่เอ้ยกูกระตุก
กูไม่น่าเก็บลูกกูเลย
ช่วยด้วย
ลูกกูนี้ยังใช้ประโยชน์ได้มากกว่าไอ้ด็อกอีก
ตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่โดนไป90
โอ้พี่แม่งดูถูกอ่ะ
Sheriff Sheriff
อ๋อไอ้เฮียกูยิงไม่โดนสักเม็ดเลยไอ้โดมในซ้ายในซ้ายบิลโตน
เห็นแล้ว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 
วางข้างหลังวางข้างหลังวางข้างหลัง
ไป ช้าสุดเลยห่าเอ้ย
One enemy remaining.
เออสักที
ไอ้โดมอีก
Spike
วะ
เม็ดหนึ่งไอ้โดมสู้ๆเพื่อนกูเชื่อว่าเพื่อนทำได้
planted.
เฮ้ยเม็ดหนึ่งว่ะ เพื่อนผมตึงพี่
โอ้สัตว์เอ้ย
เอาว่ะ
โอ้ช่วยด้วย
เอาไว้ไอหุ่นกระป๋อง
ตรงนั้น
เออ
สวยนั่นแหละเออ
กูเลยกูเลย
ไม่ต้องกู้ไม่ต้องกู้
เฮ้ยใครกู้ เฮ้ยอะไรอยู่เนี่ย
ใช่
<laughs>
เยอะมากเหรอตายไง
กูคนละครึ่งดิกูคนละครึ่งดิ
เออมึงไม่แบ่ง ulti เพื่อนเลยวะ
เออ
แบบ
เออ
อะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่ไหวเลยว่ะ
ดูมันทำ
ไม่แบ่ง ulti คนอื่นเลย
Sweet, that went well.
ไอ้โดมกูลืม ไปโค้ดมัน
All right, same thing this time.
อะไรวะ
กูให้มึง
เขามาทำไม
นายหลังมึงมีโค้ดนะ
อะไร
เอ๊ะขอดิขอโกดดิขอโกดดิ
ทิ้งให้
คนตะหลัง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 
เอ๊ะไม่ต้องเปลืองตังค์ด้วยเว้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมปูนเหมือนเดิม
ซื้อแค่เกาะพอ
โอโจด้วย
Placing sentry.
ไม่ต้องโอโจด้วยเลยไว้
พี่ผมยังไม่ใช้ บอทนะ
Placing alarm bot.
ผมแค่จะปาระเบิดให้เฉยยังไม่ใช้ยังไม่ปาหรอก ไอ้เหี้ยกูถือมีดเฉยเลยเหี้ยอะไรนะ
ฮะ ปาใส่ไอหุ่นกระป๋องดิ
โอเคโล่งเหมือนเดิมไม่ต้องเป็นหุ่นกระป๋องตลอดเลยวะ
ใจเย็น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 โดมอย่าเพิ่งอย่า
เงียบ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 ก่อนเงียบก่อน
เพิ่งลง
ไม่มีเสียงมึงคนเดียวเนี่ย
โอ้ <laughs>
โอเคโอเคโอเคกูเชื่อแล้วอยู่นี่
นี่ป่ะ
Recalling my bot. Recalling my bot.
เออ
โอ๊ย
เฮ้ย
บิมโดน74บิมโดน 74บิมโดน 74
โอ้ยกูเจ ขอลังเสริมนี่เอเลย
กูลืม E กูลืมกด E ไว้เหี้ยมี skill E แต่ลืมใช้ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม
My ult's not ready.
พอละ
เนี่ย
โอ
เอาไข่
Placing
้
grenade.
ตาย ไอ้เหี้ย
Swarm grenade out.
อุ้ยไหน
โอ้ย
ฮะ
Get
โดนสามตัวเลยอยู่ในนั้นเลยอ่ะอยู่ในวงอ่ะ
ทำไม อ๋อ
ตรงนั้นตรงนั้นสวย
ใครเจ็บได้ตาย
เฮ้ย เศษโลเศษโล
One enemy remaining.
สวย
สกอร์สวย 2-2
อยู่ไหนวะ
ตัวเดียวอะใน smoke ใน smoke เออไม่ใช่ใน smoke นี่หว่า นี่กูเลยกูเลยหมดแล้ว
แกล้ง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 คนนึงแกล้ง
สวย
พี่ โอ้เอาตายหาแล้วเหรอ
ไม่เอา กูไม่เอากูไม่เอา
ตายหาแล้วเหรอ
ตายตรงนี้ไอ้โดม
กู เดินหา skin ดีกว่า
<laughs> หา skin ดีกว่า
เดินหา skin ดีกว่าเอา
ไม่มี
ultimate ไอ้เหี้ย
ไม่มาตรงข้ามคนไหวไม่มี skin สักคนเลย
โดมเลี้ยวขวาโดม
มาเชลโนสโคไอ้สัตว์อีปีกแม่
อ่ะพี่เห็นไหมผมเล่นเลสผมมีประโยชน์กว่าเล่นเลน่าอีกอะ
เอ
เอ้า
อเอ้ยโอ้โห
ตากทั้งตัว
ทำมาเป็นพูด
5-2
อะไรพูด
ทำมาเป็นพูด
ไม่
ครับพี่เหรอครับพี่
ไม่นะนะ
เอ้ยโดมไม่ตายเลยเหรอวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมึงแม่งรักตัวกลัวตายว่ะ
ไอ้เหี้ยกูเกี่ยวอะไรอ่ะ เก่ง
<laughs>
กูเก่ง
Turret out.
ครับพี่เก่งมากเลยครับพี่
Nice and
ป่ะ
easy. Alarm bot out.
9 am easy
ได้ทีละขิงใหญ่เฮีย
ขิงหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ขิง
ขิงหน่อยเดี๋ยวร้องปิงแล้ว เอ
Bot coming back.
เชื่อกูดิว่า เอ
Calling my bot.
เฮ้ยมีได้ยินเสียง smoke อ่ะ
เออกูว่าเอ
เออกูก็ว่าเอแม่ง เอออ่ะกูเชื่อแล้วแม่งเอจริงครับ
โอเลย
mid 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 มี mid
เอ้ยเอ้
พี่ดิ
ยโด
โด ด
อะไรระวัง
โอ้โหแม่งสัตว์โดนไปเม็ดนึงแล้วโอ๊ย โอ้โห
Spike planted.
กูแตก นะ
ทำน้องกูเหรอ
เอ
ไม่
ตัวดม
เจ็ด 50แล้วไม่เป็นไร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 เจ็ด
ธรรมดา
50แล้วเจ็ด 50แล้ว
One down.
ตัวกูเป็นตัวที่ต้องตายแล้วไม่ต้องห่วงเลย นั่นแหละนั่นนะทำ มัน
One enemy remaining.
สวยเฮียตายคมตัด
อุ้ยโอ้โอ้โห
ประมาณ
ตีสูงอยู่
เนี่ย สวยโอ้โห
เฮ้ย
ตาย
โคตรเอา
คุณภาพอ่ะ
ตอนนี้กากหมดเลยอ่ะ
ทีมคุณภาพ
เฮ้ยใครมากู้แทนกูดิกูจะเดินหา
อะไรไม่มีประโยชน์หมดเลย
skin มากู้มา
ไปไปไปหาไป
กูเดินไถ skin กัน
พี่บูลด็อกอ่ะพี่เอาไปดิ
ไข่สกิน
โอ้มีแต่ Spectre Spectre ทุกคน
พี่ไม่เอาบูลด็อกอ่ะ
มีใครบ้าน
เนี่ย
เลยว่ะ
เลย
บูลด็อกพี่ไม่เอาเหรอเนี่ย
อะไร
เราใช้การเดียน
พี่เอาบูลด็อกอ่ะเดี๋ยวผมให้
ไม่เอา
อ๋อพี่ใช้นี่ Guardian นี่หว่า
กูไม่ใช้ skin ต่อจากมึง
เอ้ยใครเอาบูลด็อกบ้างอ่ะ
ดูนะเดี๋ยววอตเดี๋ยวเจอวัย
เอาบูลด็อก
ไม่เอาไม่เอาเอามาก็ได้มา
รุ่นวอตดิโชว์
มันไม่ดีหรอกไอ้เหี้ยดีมึงไม่เที่ยวไล่แจกคนอื่นหรอก
กูจะใช้ ulti
Placing sentry.
มึงจะไม่เอาดีวะไอ้แม่ง
กูจะเปิด ulti บิน
มันก็ดีอ่ะ
Placing alarm bot.
มึงจะเอาไหมล่ะถ้าไม่เอามึงแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
ไม่รู้อ่ะเอามาก่อนเอามากูอยากรวยกูพอดีพี่รวยอยากรวยไม่อยากซื้อตังค์ไม่อยากซื้อปืนไม่อยากซื้อปืนไม่อยากซื้อพี่นะ
เอาไปเลย เอาเลยน้อง พี่ รุนแรงจังเลย
ไม่มีใครดูเอเลยเหรอ
กูเปิดก่อน อ่ะไม่มี
ระวังนะ
กูได้ยินเสียง
โอ้ ulti ไอ้เหี้ยเอ้ยโยรู้แชนตี
เฮ้ย
นี่
Recalling my bot. Bot coming back.
Mid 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 ไอ้โดม
โอ้โหกูเห็นแล้วแต่ คือกูไม่ถนัดจริงๆว่ะไอ้
That's done.
สวย
Spike planted.
มองเอแล้ว
เมื่อกี้กูเห็นแล้วเว้ยแต่กูไม่ถนัดไอ้เหี้ยปืนมันกูไม่ถนัดจริงๆไอ้เหี้ย
อีกแล้วเหรอวะ
เออเจ็ตตัวหนึ่งว่ะ
ว่าซ้ายนั่นแหละเจนเลยไอ้เหี้ยมากันละ มาอยู่หลังพีระมิดอยู่หลังพีระมิด นั่นแหละเออ
ชัดเจ น
One enemy remaining.
อุ้ย เชี่ยโทษครับ
สวย กูเลย
เอากู้ดิกู้ดิกู้ดิ
กูเลยกูเลยกูเลย
กูนี่คนหนึ่งดิเอ้ย
กูหา skin ก่อน
กูหาจะกินเฮ้ย
กูไม่หากูไม่หากูจะหา
ไม่มีอ่ะมีแต่
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เอง
Spectre ทำไมพวกมึงกระจอกกันจังวะ
ปล่อยพ่อ คนตีน
ซื้อแต่ Spectre
เฮ้ยตายเอ้ย
เป็นเหี้ยเลย
ไม่ทันกูโกรธจริงๆด้วย
เปล่าเรียก
รีมูฟ
<laughs>
ดูด็อกคลิป
หาจะกินชีวิต
Charges? Check.
ได้ยินเสียงชัยชนะละ
Break? Nowhere in sight.
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอโจ้ด้วย
เออกูว่ากันละ
นี่แต่ว่าสารโดนต้มอยู่บนมาเลย
ตังกู 7,800แล้วเฮียขอปืนกูมาก็ได้นะกูเริ่มละอายใจแล้ว
ลาลาลา
Can I get a placing sentry?
ผมขอปืนพี่ก็ได้อ่ะ
มึงเอาปืน อะไรอ่ะ
Alarm bot out.
แฟนทอมพี่
โอ้มึงซื้อ
ขอบคุณครับ
Phantom ไหมเฮียกูยังใช้ Guardian อยู่เลย
ผมขอให้ไม่ต้องหรอกไม่ทันละ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเล่นเลย
เงียบอ่ะ
นายถ้าเกิดมาเอมันสโมกไหนบอกเลยนะ
เออ
กูว่า A
ไม่มีใครโดนนี่เลยเหรอ
Calling my bot.
กูจะได้แค่ skin
Recalling my bot.
มัน smoke heaven ว่ะเฮีย
A
smoke heaven mid อะ
A โล่งอยู่นะ ล่าง
B ก็โล่ง กลาง
decoy มา decoy
กลางมีป่ะ
เอาไงดีวะ
โอเคกูเห็นลูกวับ
นั่นไง ไหนมึงบอกโล่ง
Spike down A.
ไปดรอปไปดรอปไปดรอป
อุ้ยเฮียสองตัวเศษ low เศษ low 100
ไม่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  site drop site drop ใครได้ฟอสไซด์ที่เดี๋ยวกูไปช่วย
ปูนมาอยู่ข้างนอกปูนมาอยู่ข้างนอกมึงกระโดดไปมึงเจอเลย
โอ้โหยิงนิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
นั่นแหละ สวยปูน
One enemy remaining.
สวย
โดดดงหยอง
ตัวเดียว
วางแล้ว
แม่งวางแม่งวางแม่งวาง
Spike planted.
สู้ๆผมช่วยพี่ทำได้
แรดจริงๆมึงอะวางเลย
โอ้โต้ด้วย
ใครล้าชิวกูวะ
พี่เดินไปตรงศพผมอะพี่เดินไปตรงศพผมผมใช้ไอเนี่ย ผมอยู่นี่ไป
มึงอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหเสือกไปตายไก่ด้วย ทำไมมึงมีอะไร
ผมใช้ไอ้ Phantom ไงพี่
อ๋อ
โอเคกูได้เลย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 
เอ้ามึงยังไม่กู้กันอีกเหรอเนี่ย
ได้ครึ่งนึงแล้วไงพี่
ฝั่งนู้นหัวล้อกันแล้ว
โอ้ม
ไอ้โดม
มีน
นะตามมากูขำนะ
ถ้าไม่ถ้า
ไม่ตลกไม่ตลก
เปิด ulti แล้ว ถ้าสมมติว่ามึงเปิด ulti อะโดม
ตาย
Show me where to go.
ตายตายว่าตาย
บอกไปดิไม่สมมติกูไม่เปิด เออไม่สมมติไม่สมมติไอ้ยมึงโกรธอะไรกูปะเนี่ยไล่ยิงกูจังเลย
ไอ้ผมวะ
เออ
ผมไม่ได้โกรธ
นาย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 ที่เดิมนายที่เดิม
ผมไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ทดลองสเปรย์
ลองยิงปืนเฉยๆใช่ เฮ้ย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  หนาวอ่ะ
เอ
smoke ลงโอ๊ยผมว่า B ว่ะ
B ผมได้ยิน smoke B
จริงอ่ะ กูไม่เห็นตัวจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยพี่ผมระเบิดไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
หัวระเบิด
เห็นแล้ว
โอ้ยเอก็มี
โดมเจ็ก
โอเค
กูเห็นแล้ว
ก็เจ็ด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 
Spike down B.
มาแล้วกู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 มาแล้ว โอ้โหหัวกูแตกเอ๊ะมันเด้งหัวกู อยู่นู่นมาเลยอยู่ A มาเลยอยู่ A มาเลยอยู่ A มาเลย วิ่งช่วยนายทีไปช่วยนายไปช่วยนาย
อ้าว กูเฝ้าบอม
One enemy remaining. Bot coming back.
หลังมึงเพื่อน ไหนวะอุ้ยนาย
หนึ่งหนึ่งมาเลยมาเลยเตะ
ไอ้เฮียปาติดไอ้สัตว์เอ้ย
เสกเสกอยู่นี่เสกอยู่นี่
ใครมี skin บ้างวะ สวยๆเลยอ่ะ มีปะ
ผมไงพี่
ไม่เอาของมึง ของมึงมันยิงไม่โดน
เรียบร้อยเยี่ยม
กูเล็งตั้งนานไม่ยิงไม่โดนวะเตะเตะ
นายโทษว่ะ
ไม่ใช่คือ
นายโทษว่ะนาย
กูยิงเว้ยแต่ไม่ยิงไม่โดนนี่เฮีย
Can we celebrate that?
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยชิบหายแล้วเล่นคอมโบเล่น
เจ็ดศูนย์แล้วเหรอวะเนี่ย
ใช่
ชิวอ่ะไอ้เหี้ยชิว
แต่มันไม่แดกไข่เลยอ่ะ
มึงพิมพ์ดิ surrender or die อ่ะ
ให้เขา
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพอแม่งเอาจริงขึ้นมาแล้วเราร้องกันเหล่านะ
วินไหม
เฮ้ยเชื่อกูไงชนะ7-0
นี่นะ
ไม่ใช่แม่งเอาจริงขึ้นมาเฮียแม่ง report
report spam ไหมเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ
มันไม่ขึ้น A เลยว่ะโอเคกูจะที่หลังกูจะไม่ปามีด A อะไรเงี้ยมันไม่ขึ้นเลย
กูว่า A ว่ะ B นี่คือแบบโล่งแบบ
มัน decoy มาฮะมัน decoy มามัน decoy มา
Calling my bot.
มัน decoy มา
mid ว่ะ mid ว่ะ mid ว่ะ
กลาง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 
เอ้าเฮียอะไรวะโดนเฉยเลย
มาแล้วว่ะ
โอ้เยอะเยอะเยอะสามตัวเลย
อะไรนายมึงเข้า cover นายเดี๋ยวกูดูทางนี้ให้ดูทางนั้น
โอ้ยพี่ช่วยด้วย
Spike down B.
โอ้ยเชี่ยแฟดเต็มหน้ากูเลยไอ้โดมไอ้ปูมาอยู่ข้างซ้ายอ่ะมันออกไปแล้วนะ
กูดูดิล็อกดาวน์จับได้สักตัวไหม
สวยปูนยอด
One enemy remaining.
พี่ไปที่ศพผมอ่ะศพผมอ่ะศพผมเป็นเร็วอ่ะพี่
ทำไม่เสร็จ
ศพมึงอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ยไปไม่ทันแล้ว
ผมตายอยู่คนเดียวทั้งทีมเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ย
โอ้ย
Their tech is only as good as their skill.
เย้เราชนะ8-0ด้วยอ่ะ
ใครตายเยอะสุดวะในนี้
ไม่ได้วอร์ดิสสักทีวอร์ดิสบ้าง
มึงตายห้าแล้วเหรอไอ้ด็อก
มึงเอาปืนมาให้กูก็ได้นะแล้วมึงก็วัดดิไปเลย
ผมไม่
จะยังไงอ่ะ
ไม่เคยครับ
งั้นมึงก็เปิดสกินเอ้ยสกินเตี๋ยสิ
อยากได้ไหมมึงขายเอามึงขายมึงขายมึงขาย
Placing sentry.
นี่กูซื้อ
มึงจะ
กูว่ากูซื้อออกมาโยนทิ้งเล่นดีกว่า
ยัดแฟนทอมไม่เฉยเลยเหี้ย
อ้าวแล้วมึงซื้อแฟนทอมให้กูอีกกระบอกทำไมอ่ะ
ก็เขาบอกอยู่ให้มึงขายไปไง
บ้านพี่รวยให้น้องบ้านพี่รวย
โดนป่ะไม่โดนเลย
กูบอกไงว่าโอโจด้วย เสียงอยู่ตอนนี้
เฮ้ย
ไม่เสียงกูยิงขู่มัน
ผมอยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
หมายเสียงโยรั่ว
พี่ลองมาเลยพี่
กูตายแล้วไม่ใช่กูเอาปืนไปทิ้งเฉยๆกูจะเปลี่ยนเป็นออฟ
มาแหละวางไว้หลังเข้ามีหลังมีมี
ใจเย็นใจเย็นเอาไอ้หุ่นกระป๋องดาว
One enemy remaining.
เฮ้ยบอดดาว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 
ไอ้ด็อกมึงไปชบไอ้หุ่นกระป๋องดิ
เฮ้ยชุบตายกูยังไม่อยากตายเลยเตะ
เมื่อกี้โดดไปก็ได้นะแต่ไอ้ด็อกมันแกล้งแบบแกล้งดึงเชง
เอาดินไปโอดินเอาไป
นี่เรายังไม่เปลี่ยนฝั่งเหรอไว้
ใช่
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ
กูว่า 12-0
พี่เล่นออฟจริงเหรอ
ใส่ทำอะไรอยู่
อะไรนะ
เรียนเหรอเรียนเหรอ
จริงดิ
Alarm bot out.
กูเล่นเป็นที่ไหนล่ะถึงได้เอามาเล่นนี่ไงเห็นเกมมันห่างแล้ว เห็นเกมมันห่างแล้วกูถึงเอามาเล่นไง
คนละมั้งมีนะ
มือลั่นเหรอพี่
มันว้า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 
วาร์ปมาตรงไหนอะ
ตรงระเบิดผมอะ แถวระเบิดผมอะ
กูยังไม่เห็นเลย
ดีคอยว่ะโดม ดีคอย
คอยทางไหน
เอออย่าง
ดีคอยในขวากูเนี่ย เฮ้ย mid มีตัวนึงไอ้โดม mid มีตัวนึงดู mid ดู mid ดู mid
ไอ้เฮียนี่ก็หันให้ล็อกแล้วนั่นน่ะ มาเอ
ดู mid นะเดี๋ยวกูเข้า site โอ้ยเฮียปิงแล้ว
มา B มา B มา B มา B
เอโล่งนะเอ
มา
ไม่โล่งแล้วไหลเนี่ย
เอโล่ง
มึงตายกันตรงไหนวะ
mid พี่ mid
สี่ตัวเลยสี่ตัวเลย
อยู่ไหน A เหรอ
A A A หมดเลย A หมดเลย
เข้า A แล้ว A แล้วเข้า A แล้ว
โอ้ยเหี้ย
Spike planted.
ไอ้เฮียอะไรของกูเนี่ยสเปรย์อะไรวะเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้วกูเอาออฟมาด้วยอ้าวเพื่อนมึงไปตาย
ไอ้ปูนก็ดีไปเลย
นี่ปูน
เอ้ยไอ้ปูนมัน warp ไปตรง mid นะ warp ไปตรง mid ไอโยรุ warp ไปตรง mid
โดมเจ็ดเฮ้ยปูนมีเจ็ด
80 80 80
โอ้โหเรียบร้อยใช้หมดเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย เอายอม
ร้อย save เลย
ยอม
ส
วยแล้วสวยแล้ว
เรียบร้อย
โทษ
ที่ไม่น่าทักเลย12-0นี่แพ้เลย
ยอมมันบ้าง แมปเมื่อกี้คือแบบกูอ่อนให้ไง
เอ๊ะ
You use all my gear.
คือถ้าแบบจะตึงทุกแมปอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะแบบร้องไห้อะ ร้องไห้เหมือนไอ้ด็อกเมื่อวานอะ
มันจะร้องทั้งวันอะ
เฮ้ยมึงบูลลี่เพื่อนกูเหรอ ไอ้หุ่นกระป๋อง
Placing sentry.
โอ้ผมไม่ได้ร้องนะครับโอ้เมื่อวานไม่มีใครร้องนะ เขาแค่หัวเราะเฉย
ไม่ร้องไห้ร้องโป
ร้องโป
ร้องปิงร้องปิง
ร้องปิงไม่ได้ร้องโป
ร้องปิงร้องปิง
ดูนะปูนดูไว้ดูปูนไม่ดูปูน
นิดว่ะไอ้โดม
ผมระวังดูด้วย
smoke กูอีกแล้ว smoke กูอีกแล้ว
ปูนหมดเลยปูนเดี๋ยวมึงตายก่อนไง
อะไร
รักเพื่อนมากเลย
กูว่าตายมีระวัง
ไม่มีโอเคมีจริงด้วย
โอเคตายห่าปูนไหนบอกมึงจะนำไงไหนบอกมึงจะนำไง
มึงโง่เองอ่ะไอ้นาย
มึง
ไอ้เหี้ย
มึงไปตายกันตรงไหนวะกูยังไม่เห็นเจอใครสักตัวเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยจะเหลือกูคนเดียวไม่ได้นะ
705 705
ตัวโดม
Last player
เอากู reload ก่อน
โอ้มึงไงเหี้ย
อ้าวพ่อกูเหรอ
One enemy remaining.
ไม่ใช่พอพี่มันอยู่นี่
คลัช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 
Spike planted.
มันมาแล้วพี่มันไม่ได้อยู่บนนั้นแหละอยู่ตรงไหนครับพี่แหละ
อ้าวพวกมึงตายกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
พี่วับอยู่ข้างๆขวาพี่นะเนี่ยวับอยู่ตรงตีนพี่เลย
เดี๋ยวกูให้ลูกกูเฝ้าไว้
Placing alarm bot.
พี่โคตรใจเย็นพี่รู้ตัวป่ะเนี่ย
อะไรนะ
พี่โคตรใจเย็นหน่อยเป็นผมนี่แบบเป็นผมวิ่งไล่คิวนะไม่เวลาก็ตั้งบอดเลยนะ
Last round in the half.
อันนี้ผมไม่ได้ด่าพี่นะแต่บอกเฉย
กูขอโทษนะกูผิดไปแล้ว
ไอ้โดนซุปเปอร์
800
กูเหลือ
จนจังวะไอ้เหี้ย
มึงดูตังค์กูเหอะ
จนปั๊บเลยอ่ะ
เออจนที่หายเลยอ่ะ
Placing sentry.
เหลือ1,600เลย
ไอ้กูมีล็อกดาวน์ไอ้ดอก
ว่าพี่มีอะไร
17 คิวแล้วมึง
ทำอะไรผิดอ่ะฮะ
มึง17 คิวแล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงรีบจังวะเฮียมึงไม่รอคนอื่นเลย
มันได้รีบ
เดี๋ยวใครคิวน้อยกูจะบูลลี่ไอ้นาย
ไอ้เย็น7เท่ากัน
ไอ้นาย
จะขอเล่นก่อนเด้อ
เดี๋ยวผมมาตีไปเลย มาดิ
อยู่ข้างหูกูไหนไอ้เหี้ย
ให้บูมบอทยิงทิ้งแม่งเลยไหม
บีเป้า
กูว่าบีไม่มีว่ะ
อยู่นี่ครับพี่วับอยู่นี่วับอยู่นี่ผมจะรอดักฆ่ามัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย Op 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 Op
Enemy spotted mid. There.
แม่งมีคนใช้ Op อ่ะ
ลองนะ
มึงอ่ะอีเจสอะออกพร้อมกูดิโอ้อยู่ที่ฐานเกิดหมดเลย
ไม่มีระเบิดไม่มีระเบิดไม่มีระเบิด
อยู่ที่มันเกิดหมดเลย
มาดิ
โอ้โหแม่งยืนกันสองตัวไอ้เหี้ย
โอดินไอ้เหี้ยโอดินไม่
เจ็บคู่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 
30 seconds left.
สวย
สวยนั่นแหละ
เฮ้ยใจเย็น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 
บีบีวางวางบีวางบีวางบี
ปิงปิงปิง
โอ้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 โดน
รับของมาแล้วนึง
รับของรับของ
โอ้โหเอาธุระเยอะอีกเอา
ไอ้ปุ้นใช้สโมองไอ้ดี
กูดูไอ้นายเล่นดีกว่าเฮ้ยฮิวให้ตัวเอง
ใจเย็น
ฮิวให้ตัวเองไม่ดีหรอกมึงไม่ฮิวให้เพื่อนด้วย
ดีคอเอ้ย
เดี๋ยวผมโยน
ใครไปรู้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิวะ
หมดแม็กแล้ว
หมดแม็กแล้วหมดแม็กแล้วเอามือไม้สั่นหมดแล้วเอา
เรียบร้อยไอ้ปูนระเบิดแล้วไม่ทันแล้วถึงมึงใจนี่ก็ตามเหอะสายสายสายมึงไง
เฮ้ยเราเป็นฝ่ายบุกแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรพี่ดันได้ตามผม
ปิง
Switching sides.
ด่านนี้ด่านเมือง
ไปไหนดีวัยรุ่น
ใครถือสไปอ่ะ
ไหม บีไหม
มาเดี๋ยวใครอ่ะ
ไปบีดีกว่าปะ
เฮ้ยหรือเราแกล้งคนหนึ่งไปแบบว่าโยนเอวะกูเสียสละไปเอคนหนึ่งแล้วกัน skill กูไม่ได้ใช้ประโยชน์กับการบุก
อยู่ B นี่แหละพี่ไม่ต้องไปพี่ไม่ต้องไป พี่วางบอร์ดไว้ mid ก็ได้พี่วางบอร์ดไว้ mid ก็ได้
วางแล้วมันจะถึง
ถ้าไม่มีถ้ามาเคลียร์จริงๆ ถึง
มันไม่
ถ้ามีคนมาจริง
ถึง ลูก
ถ้าไม่มีคน
กูทำไมกูจะไม่รู้นี่ไง
Placing alarm bot.
Alarm bot
ๆเอาเราบอร์ดตรงเนี้ยนะ
มึงห้ามยิงลูกกูนะ
เหมือนเดิมดม
เข้ากลางนะ
โอ้โห
กลางมีไหม
ร้อยโยรุตัวหนึ่ง
ใช้มีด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 อย่าใช้ปืน
อ้าว
นายเสร็จแล้วแฟดเข้าไปนะ
กูตายแล้วเฟนซี่โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้
Reloading.
วาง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 เคลียร์เคลียร์วางเลยวางเลย
Gun here.
ว่าหลังก่อน
หลังเข้าหลายๆใช่
มีปะคิดว่ามีปะ
mid ไงไอสัตว์เมื่อกี้มันขึ้น mid อยู่อะ
กูว่าตรงไอ้เอ้า alarm bot กูตรง alarm bot กูอะกูวาง alarm bot ไว้ไหนจำไม่ได้
โดนป่ะโดน
โดนไม่โดน
ไม่ตายไอ้เหี้ย
อ้าวกูตายไปแล้วทำไมมันยังขึ้นว่า alarm bot ถูกใช้งานอยู่อะ
กูโดนกูตายนะมันเข้าทางนั้นแหละเต็ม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 
วิ่งเลยนะ
One enemy remaining.
ใจนิ่งใจโอ้โหไอหุ่นกระป๋อง double kill เว้ย
double kill double จริงๆอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
โดนกู
ไอ้ไม่กูโลไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
นายมึงใช้ปืนอะไรต่อนาย
กูใช้โก้ต่อไอ้เหี้ยเอาไม่โก้
ก็ต่อปืนนี้ไป
อ้าวกูเกือบโหลเลย ไอ้นายมึงแซงกูแล้วเหรอเนี่ย
เล่นการ์ดนายมึงเล่นการ์ดนะ
เดี๋ยว
เราบีเหมือนเดิมไหมอ่ะเราบีเหมือนเดิมไหมอ่ะ
โอ้จริงแล้ว
ไม่
ไม่ตลกแล้วปืนไม่ตลกแล้วเหรอ
ไม่ตลกครับผมไม่ตลกครับ
เฮ้ยก่อนถ้ามันวาง wall อ่ะก่อนที่จะเจาะ wall มึงดูซ้ายขวาดีๆก่อนนะข้างบนอ่ะเผื่อเสียงมันดับ
เฮ้ยโยรุเจ็บโยรุเจ็บ
Turret out.
โยรุโดนโยรุโดน
แน่ใจอยู่ไหนเฮีย
โยรุอยู่ซ้ายโยรุอยู่ซ้ายแต่ตั้งแต่ตั้งแต่
ซ้ายหลัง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 ซ้าย
ไหนอะซ้ายมึงอะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ โอ้บักกี้ไอ้เหี้ยไอ้นายเก็บไปเลย
My bot.
เฮ้ยวาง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 
ไอ้เหี้ยไม่มีฮิวไม่เหลือ62
Out.
ไม่ตลกแล้วครับ ไม่ตลกแล้วครับ
โอ้โห ไม่หนึ่ง
กูเห็นพวกมึงเกมตึงกันไงกูน้องสุดแล้วเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเชียบยิงไม่โดนปิง
หลังมาหลังมาหลังมา
หลัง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 
เฮ้ยกลางกลางมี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 
กลางมีกลางมีกาปื้อ
เปิดรถไปแล้วเปิดรถไปแล้วไม่เป็นไร
เจอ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 
เจ็บเจ็บ
อีเจส
โอ้48
ต้องโดนกูคิว
เฮ้ยเอาว่า
โอ้
เพื่อที่กูจะไม่น้อง
โดมไม่ตาย
กูเล่น Marshal เองมา
My firepower. I got this.
กูได้เองกูได้เองกูได้เด Marshal นี่แหละเฮียมา
เพราะมึงเกมตึงกันจังวะเนี่ย
ไม่ได้ฮะไม่ตึงแล้วเหรอพี่
เฉย
เฉยๆพี่
ตึงเหรอ
ถ้าตึงผมพวกผมเงียบกันแล้ว
เออเงียบเราถ้าตึงเงียบเราเงียบกิ๊บเลยอะป่าช้าพี่
โคตรเงียบอ่ะ
Reloading.
เหมือนวันนั้นไงใช่ป่ะ
เฮ้ยเราไป A กันบ้างไหมเราไป A กันบ้างไหม
ดีเหรอพี่
ป่าช้าเวลาตายก็จะกลายเป็นโค้ดทันที
2 วิแล้ว
ไอ้โดนอย่าเพิ่งนะ
อ่ะลูกกู
เฮีย
ไม่ได้ว่ะ
โอ้เต็มหน้ากูเลย
ใครแม่งปลา
เรียบร้อยไงสไปค์กูลงข้างในด้วยเฮีย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวเลือดหมด เลือดกูหมด
มันยิงได้เหรอ
ไม่ใช่ยิงได้ระเบิดไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยไอ้โดไม่เฮียโดนหัวโดนหน้ากู
แม่ง
ระเบิดอะไรทีไม่
เลสฝั่งแม่งระเบิดอย่างแม่นเลยอะ เลสฝั่งมันระเบิดอย่างแม่นน่ะกูบอกเลย ขนาดมันไม่มีเลสกูยังโดนระเบิดเลสตายเลย
โดนตายโดน
โอ้โหแม่งกูโหลดอยู่โดนกูโหลดอยู่
ตายจริงด้วย
เมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะจำตรงแป้น
ทำไมวะไอ้เหี้ย
หน้าต่างได้อะ
มึงเมื่อกี้มึงได้
แปดทุเรศ
คิวน้อยไปหรือไงมึงเลยคิวเพื่อนไปสองคนเลย
ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจพี่ผมนึกว่าผมจะจำแผ่นตรงนี้ได้เนี่ย ตรงหน้าต่างเนี่ยตรงขอบเนี่ย
มึงดูดิสงสัยแม่งคิวน้อยไปแม่งคิวเพื่อนไปสองคนเลย ทำไมวะศัตรูมันดูแบบว่า
สามคนเนี่ย
อ่อนแอเกินไปหรือไงมันเลยแบบตัดกำลังเพื่อนตัวเองเลย
เอาไปเอาไปเอาไปเอาสไปไป
ไหนสไปอ่ะ เอ้า
เฮ้ยมันตั้งวอลว่ะเดินกลางมา ตามกูมาแล้วจะรอด
ที่เดิมเลยที่เดิมที่เดิมตรงนี้เลยกูว่าที่เดิมตรงนี้เลยกูว่าเชื่อกู
เข้าไปเด้อ อย่าเข้าไปกูบอกอย่าเข้าไปไอ้เหี้ยไม่ฟังกูเลยเหรอ
แล้วยังจะปาระเบิดใส่เพื่อนตัวเองทำไมล่ะ
ไอ้นาย เพิ่ง มีรูวะไอ้นายระวังรูไอ้นายระวังรู
One enemy
กูได้ double kill เลยอ่ะ
นายบังกู
กูได้ไม่ต้อง
ไอ้อะไรวะไอ้เหี้ย ยังไม่ทำอะไรเลย
ดอม
แบนดออู้แม่มันเด้า ช่างแม่งซื้อแบนดอแม่งเลย
แค่อยากเล่นไอ้น้อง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 อ่ะไอ้นายเป็นไอ้น้องไปแล้ว
ไอ้นาย
เดี๋ยวมึงเจอ
ไอ้นาย
เอาว่าแนวจริงเหรอ
แล้วเดี๋ยวมึงเจอ
ไอ้นายไอ้หุ่นกระป๋อง
ไอ้หัวป๋อง
20 คิวของมึงนะกูบอกเลยนะด็อกมันรวมกูกับไอ้นายไปด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่รวมไม่รวมพี่ไม่รวมเลยไม่รวมเลย
มึงรู้สึกยังไงที่มึงคิวเพื่อนตัวเองไป
โอ้ที่เดิมเลยที่เดิมเลยตรงนี้ตรงนี้ที่เดิมเลยพี่กูบอกอะ
Placing sentry.
ต่อ
บอดไปแล้ว
ต่อหน่อยเดี๋ยวคุณคิวไป
ไอ้เชี่ยบอดกูทะลุออกมาไอ้สัตว์
ลูกกูอย่างแม่นนะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่
คิวเลยดิไอคิวเสร็จดิสวย
โห
เสกอยู่ด้านหลังเราเสกอยู่ด้านหลังเราเสกอยู่ด้านหลังเรา
หลังมึงตรงไหนวะมึงหันหน้าคนละทิศกันหมดเลย
นี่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 เสกอยู่แถวนั้นแถวนั้นที่ผม
โอเคโอเค
ใครวัดดิสวะ
ปูนไง
เรียบร้อย
ไอ้ปูนมันอยู่กลางเลยปูน
กูเห็นแล้วล่ะกูเห็นแล้วล่ะกูเห็นแล้วล่ะ
มาตอนนี้กูแนบเนียนมากอย่าอยู่แล้วแนบเนียนกลัว
กูเองต้องเป็น มึงต้องโดนกู
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูยิงเลสกูยิงเลส
ใจพี่ไอ้เหี้ยพี่ผมตกใจพี่เนี่ย อยู่ก็ยิง
เอากูยิงเลสอ่ะ
น้ำตา
กูสาช่วยคิว
ดีครับพี่
เดี๋ยวกูเปิดสกอร์กันใครน้องสุด ไอ้นาย